สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยใน ถมโด่งสาธรนะครับก็คราวนี้ผมก็มีหัวข้อดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับสืบเนื่องมาจาก เมื่อ 4-5 คลิปก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่า ในกระเป๋าเซียนพระมีอะไรบ้างนะครับท่านเข้าไปดูนะครับผมก็ได้พูดถึงผ้ายันต์นะครับหัวข้อในวันนี้คือผ้ายันต์ที่โด่งสาธรพก นะครับมีผ้ายันต์อะไรบ้างผ้ายันต์สำคัญไฉนนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อนะครับผืนแรกเนี่ยปกติผมก็จะใส่ 4-5 ผืนเนี่ยนะครับ อยู่ในซองธนาคารนะครับแล้วก็เสียบอยู่ในกระเป๋า นะครับคงผมไม่ได้หยิบกระเป๋ามานะครับก็เข้าไปดูในคลิปนั้นนะครับ ผืนแรกเลยเป็นผืนที่รักมากนะครับเป็นหลวงพ่อยีวัดดงตะก้อนทองนะครับหรือวัดอภัยสุพรรณภูมิจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ผ้ายันต์ผืนนี้ก็สันนิษฐานว่าอยู่ประมาณปี 2500 เศษๆนะครับ ที่ผมใช้ตลอดนะครับก็จะเก่าละนะครับทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ หลวงพ่อยีนะครับวัด ดงตะก้อนทองพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเข้าไปดูในอาจารย์ยอดเลยนะครับประวัติเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็ใน YouTube เต็มไปหมดเลยครับแต่แปลกนะครับวัตถุมงคลของท่านกลับไม่ค่อยดังนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในประวัติที่ผมศึกษามานะครับหลวงพ่อเนี่ยขมังเวท เอาเรียกว่าไม่อยากจะเปรียบเทียบเอาเป็นว่าใกล้เคียง หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับท่านสามารถ เล่นแร่แปรธาตุเสกเงิน เสกทองเสกวัตถุ ที่เป็นโลหะให้เป็นทองคำได้นะครับและมีการพูดว่าทอง วัตถุโลหะนั้นจะกลายเป็นทองคำแล้วก็ไปทดสอบที่ร้านทองกลายเป็นทองคำจริงๆนะครับ ทองคำเนี่ยเห็นว่ามีอายุถึง100 ปีนะถึงจะกลับไปเป็นวัตถุธาตุเดิมนะครับท่านสามารถเสกโลหะให้เป็นทอง นะครับแล้วก็สามารถเรียกอะไรจากอากาศได้นะครับเรียกว่า ท่านน่าจะสำเร็จกสิณทุกทั้งหมดนะครับกสิณไฟกสิณน้ำ นะครับทุกอย่างนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านเคยถูกครหาว่าเป็นเหมือนแบบว่าด้วยความเคารพคล้ายๆว่าท่าน ถูกคล้ายๆว่า ถูกกล่าวหาว่าเลอะเลือนอะไรทำนองนั้นนะครับเป็นพระเกจิที่คุณแม่ผมเนี่ยนับถือมาก คุณแม่มีล็อกเก็ตทองคำหลวงพ่อยีนะครับ ไม่รู้ว่าผมทำหายไปไหนจริงๆนะครับทุกวันนี้ยังเสียใจหาไม่เจอนะครับ แต่คงไม่หายไปไหนนะจงอยู่ที่ไหนที่หนึ่งในบ้านนะครับ นี่เป็นผ้ายันต์ที่ผมพกนะครับหลวงพ่อยีนะครับ ซึ่งขมังเวทจริงๆนะครับ พกอยู่ในกระเป๋าของผมที่เป็นกระเป๋าสะพายนะครับผืนที่1นะครับ ผืนที่2ครับเป็นหลวงพ่อจง นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกผ้ายันผืนเนี้ยนะครับจะเป็นสีแดงตาสิงสัญลักษณ์ของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกอยุธยานะครับจะเป็น2ชิ้นนะครับเจนภาพบัวนะครับแล้วก็เย็บติดกันหน้าหลังนะครับผ้ายันผืนนี้เนี่ย สร้างในสมัยสงครามอินโดจีนนะครับให้ทหารนะครับผ้ายันผืนนี้จะเล็กนะครับผืนนี้จะเล็กนะฮะไม่ใหญ่เห็นไหมฮะ ผืนเล็กนะครับ ถ้ายันผืนนี้เนี่ย นะครับจะเป็น2ชิ้นประกบนะครับก็เขาจะนิยมนะทหารเนี่ยจะออกไปรบเนี่ยจะนิยมเอาผ้าผืนนี้นะครับใส่ไว้ในหมวกทหารนะเพราะว่าเป็นผ้าผืนเล็กเห็นไหมฮะถ้าดูจากฝ่ามือนะครับ เนี่ยประมาณแค่นี้เองนะครับ นะจะเป็นผ้ายันที่ ให้ทหารนะครับ ใช้ในสมรภูมิรบ อันนี้จะเป็นยันดอกบัวผมก็ไม่เก่งเรื่องอักขระภาษาบาลีนะครับ จะเป็นสองผืนประกบกันนะครับแล้วก็ ใส่ในหมวกทหารแล้วออกไปรบ นะครับก็ได้ยินกิตติศักดิ์เริ่มลือว่า นะครับแคล้วคลาดมหาอุด คงกระพันนะครับยิงไม่เข้านะครับ หากระสุนยิงมาก็ไม่โดนถ้าโดนก็ไม่เข้านะครับอันเนี้ยสันนิษฐานว่าสร้าง อยู่ประมาณปี นะครับประมาณปี 2580 กว่านะครับ สำหรับทหารหานะครับผมมีอีกผืนหนึ่งอันนี้ก็เป็นผืนที่สมบูรณ์มากแล้วผมพกผมก็มีอีกผืนหนึ่งนะครับ แต่เป็นหน้าเดียวแบบเมื่อกี้นี้นะฮะไม่มีอีกผืนหนึ่งตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ผมมีแค่ด้านเดียวนะครับแล้วผมก็ใส่ใน นี่ครับในหมวกจ็อกกิ้งผมไปจ็อกกิ้งทุกวันนะฮะเนี่ยนะฮะผมไปจ็อกกิ้งทุกวันนะครับ ก็จะใส่ในหมวกนี้ นะครับ นะฮะใส่เข้าไปในหมวกนี้นะครับ ขอขยับกล้องนิดนึงนะฮะ นะครับ ผมจะใส่ในกล้องนี่นะครับจะใส่นี่นะฮะ นะครับแล้วก็ จะใส่อยู่กับหมวกแล้วออกไปจ็อกกิ้งนะฮะหมวกใบนี้ นะครับจะใส่ นะครับเพื่อที่จะออกไปจ็อกกิ้งกันนะครับ เดี๋ยวนะขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ ผมก็มีผืนนี้ นะครับแต่ว่าเป็นแค่สีแดงนะครับใส่เข้าไปในหมวกนะครับผืนที่สอง ผืนที่สามเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเป็นผ้ายันต์ชายธงของหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก นะครับท่านหลวงพ่อผืนนี้ นะครับเป็นผ้ายันต์ชายธง นะครับเนี่ยนะฮะ เป็นผ้ายันต์ชายธงนะครับแล้วก็ ระบุเอาไว้เลยนะครับเป็นผ้ายันต์ชายธงนะฮะ ทำบุญงานผูกพัทธสีมานะฝังลูกนิมิตวัดทุ่งคอก นะครับ วันเวลานะสุพรรณบุรีนะครับ ปี11เห็นไหมฮะอันเนี้ย โอ้หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับถ้าไปศึกษาประวัตินะครับ ไม่แพ้ใครในล่านะครับในยุคนั้นนะครับปี 2500 นะครับ ท่านก็ไล่ๆกับหลวงพ่อจงนะครับน่าจะเป็นพระรุ่นพี่หลวงพ่อจง นะครับอันเนี้ย โอ้โหแบบสุดยอดมหาอุดแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ขมังเวทจริงๆนะครับผมก็เป็นผ้ายันชายธงอีกผืนหนึ่งที่ผมพกพา นะครับ อีกผืนหนึ่งครับที่รักมากนะครับเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อก็แพงมากผมชอบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกผืนหนึ่งที่ไม่ใหญ่มากนะครับมีสัญลักษณ์นะครับของหลวงพ่อเงินแน่นอนวัดดอนยายหอมนะครับ เห็นไหมฮะ อันเนี้ยนะครับ เป็นผ้ายันลักษณะแบบนี้ นะครับ นะฮะผมก็พกพานะครับ เป็นผืนที่ไม่ใหญ่นะครับแล้วนึกถึงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ก็พกอีกผืนหนึ่งนะฮะ ก็ ผ้ายันน่าจะถูกพระเครื่องนะครับ แต่ก็ได้ความรู้สึกที่ดีมากนะครับอันนี้ทันหลวงพ่อเงินดอนยายหอมแน่นอนนะครับ อีกผืนหนึ่งนะครับ สี่ผืนผ่านไปแล้วนะครับ อีกผืนหนึ่งนะครับก็เป็น ผ้ายัน นะครับท้าวเวสสุวรรณเก่ามากนะครับเป็นผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมมักจะใช้พกเสมอนะครับในกระเป๋า นะครับไว้ในรถนะครับ อันนี้นะครับ เป็นผ้ายันที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วผมจะเสกคาถากำกับท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่สุขวัดประคองคำเท่านะครับกำกับกับผ้ายันผืนนี้แต่ผ้ายันผืนนี้ไม่ใช่ของหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับได้ความรู้สึกดีมากนะครับนะฮะเป็นผ้ายันเก่านะครับท้าวเวสสุวรรณ อุปเทศคือเจ้าแห่งมหาสมบัติ ที่ยิ่งใหญ่มากบนโลกนี้นะครับประกอบกับเป็นเทพเจ้าแห่งการ ปกปักรักษาคุ้มครองภูตผีปีศาจ ในโลกนี้กลัวท้าวเวสสุวรรณหมดนะครับและยังเป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์ผมก็คล้องที่คออยู่เคยโชว์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีผ้ายันผืนนี้พกในกระเป๋าแล้วผมก็จะเสกด้วย คาถา ท้าวเวสสุวรรณที่ท่านสามารถหาได้ใน Facebook นะครับแต่ผมจะใช้คาถาของหลวงปู่สุขที่ระบุถึงท้าวเวสสุวรรณนะครับผมจะเสกทุกคืนก่อนนอนนะครับ ก็ คาถานี้ นะครับก็กล่าวเอาไว้ว่าฟังผ่านๆหูเฉยๆนะฮะพุทโธ พุทโธท้าวเวสสุวรรณโนจะมหาราชา สัพเพยักขาปรายันติ สักโกเทวราชาโน นุพาโลนุกาโข ตละมหาราชา วิรูปักโขเวสสุวรรณมหาราชา อัตวินัสสติมหายัคขเสนา สุขิตาภวันตุเม นะพุทธสมิสะสังสุมินะจะพันธปรชิโก โยนะปิจจะยมราชาจตุโตกปาลากัมโตติคัตอะมุมหิ ยาวนะครับ ท่านคงยังท่องไม่ได้นะครับ เป็นพระคาถาที่หลวงปู่สุขให้ไว้กับกระดาษมนที่ผมไว้หัวนอนนะครับ ให้บูชาทุกวันนะครับ จะเนืองนองด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวง และยังกันพูดผีปีศาจ คุณไสยการกระทำทั้งปวงนะครับ มีอาจมาก้ำกายท่าน และทุกๆคนในครัวเรือนในบ้านได้นะครับ แนะนำให้ท่านหาท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นพยัญ พระบูชา พระเครื่ององค์เล็กๆ ไว้ประจำบ้านนะครับ จะช่วยปกปักและยังเรียกทรัพย์ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้ขมังเวทควรจะมีคาถากำกับสวดทุกวัน เช้าและก่อนนอนนะครับ เพื่อที่จะเรียกทรัพย์นะครับ ให้มาอยู่กับท่านนะครับ ผมก็มีคาถาของหลวงปู่สุขที่ยาวเนี่ยนะผมก็ท่องจำได้ แล้วสวดทุกคืน แล้วสวดทุกเช้านะครับ ก็แค่อย่างละหนึ่งจบนะครับ เพื่อเรียกทรัพย์นะครับ แล้วก็ปกปักรักษา อันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ เป็นผ้ายันอีกผืนหนึ่งนะครับ ส่วนอีกผืนหนึ่งนะครับ ก็เป็นความภูมิใจที่ชอบมากนะครับ ผืนนี้คือ ผ้ายันอกเรา วัดพระพุทธชินราชนะครับ วัดพระพุทธชินราชพิษณุโลก ที่สกรีนด้วยหมึกโบราณนะครับ สันนิษฐานว่าผ้ายันผืนนี้ สร้างอยู่ในยุคเดียวหรือสมัยเดียวกัน หรืออาจจะเป็นพิธีเดียวกันกับ มีตาวัดนะครับ พระพุทธชินราช 2485 ที่เราเอามาใช้กันอยู่นะครับ ผ้ายันผืนนี้ผมถ่ายได้ไม่หมดต้องขยื่นไปนะครับ เป็นการ ใช้ อกเราที่หน้าประตูของวัดพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับ สกรีนลงไปพื้นผ้าดิบ นะครับ ก็น่าจะอยู่ในประมาณ 2485 บวกลบนะครับ มีตาวัด นะครับผืนนี้ผมได้มาภูมิใจมากนะครับ ก็พกกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ 4-5 ผืนอย่างที่ผมบอกนะครับ พกนะครับ ผืนใหญ่ยาวนะครับ ยาวประมาณศอกครึ่งนะฮะถ้าวัดตามจากตาชายนี้นะครับ ไปจนจบ นะครับ ไปจนถึงชายนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ประมาณศอกกว่านะศอกครึ่ง ศอกกับอีก1คืบนะครับ น่าจะ3คืบว่างั้นเถอะนะครับ ผืนนี้นะเป็นผ้ายันที่ดีใจมากที่ได้มานะครับ ก็ มีตาประทับของวัดนะครับ สันนิษฐานว่า 85 หรือน่าจะเป็นพิธีเดียวกันกับพระพุทธชินราช 2485 นะครับ อันนี้นะครับ ใช้อกเหล่า นะครับ เป็นตาประจำพระพุทธชินราช 2485 นะครับ อันนี้ก็พกอยู่อีกผืนหนึ่งนะครับ นะฮะ ตามคำสัญญาที่ได้นัดเอาไว้ว่าจะให้พระดูผ้ายันนะครับ และผืนสุดท้ายนะครับ เป็นผืนผ้ายันของ วัด บางแก้วนะครับ วัดที่ติดกับ เดี๋ยวนะครับ วัดกลางบางพระเนี่ยนะครับ ที่ติดกับวัด วัดกลางบางแก้วของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ อันนี้นะครับ หลวงพ่อ ผมกลัวจะพูดผิดนะหลวงพ่อสำเร็จนะฮะอย่างเงี้ยนะครับถ้าผมจำพูดผิดก็ขออภัยนะครับหลวงพ่อพุธเนี่ยอันนี้เป็นผ้ายันต์ผืนแรก สันนิษฐานว่าสร้างอยู่ประมาณปี 2500 ถึง 2510 นะครับประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อพุธนะครับวัดกลางบางพระนะครับ ที่สร้างพระพุทธองค์นี้นะครับ พระพุทธ ผมถ้าพูดผิดขออภัยนะครับผม พระพุทธที่ สำเร็จประสงค์อย่างเงี้ยนะครับถ้าผมพูดผิดผมจะแก้เข้าไปในรายละเอียดนะครับผ้ายันผืนเนี่ยก็คือ นะครับเป็นผ้ายันของพระพุทธองค์นี้แล้วก็สร้างโดยหลวงพ่อพุธนะครับที่เป็นผู้สร้าง พระพุทธ น่าจะเป็นพระ ขออภัยนะสำเร็จประสงค์หรือยังไงเนี่ยครับพระ เนี่ยนะชื่อประมาณนี้นะครับเป็นผ้ายันผืนแรกขออภัยถ้าพูดผิดนะเดี๋ยวจะแก้เข้าไปใน รายละเอียดนะครับ สำเร็จประสงค์ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็เป็นอุปเทศในการใช้อธิษฐานพกแล้ว ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับเป็นผ้ายันผืนแรกแล้วสมบูรณ์มาก สร้างน่าจะอยู่ประมาณปี 2500 ถึง 2510 หรืออาจจะ 11 12 ประมาณนี้ นะครับแล้วก็สมบูรณ์มากนะเป็นผ้ายันหนึ่งใน7ผืนที่ผมพกพาอยู่นะครับ ครับเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะเกิดประโยชน์นะครับ กับทุกท่านนะฮะว่าผ้ายันถ้าท่านมีโอกาสเจอผ้ายันดีๆนะครับแล้วส่วนใหญ่ท่านจะเจอ ผ้ายันที่ราคาไม่ค่อยจะแพงมากนะแต่จริงๆแล้วพุทธคุณเนี่ยไม่แพ้พระเครื่องเลยนะครับแต่ถูกกว่าแถมยังคลาสสิกด้วยนะครับ นะฮะผ้ายันบางผืนเนี่ยใช้มือเขียนนะครับผ้ายัน บางผืนก็ใช้วิธีสกรีนเอาแต่สกรีนในสมัยโบราณ นะครับก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับในการที่จะได้ชมผ้ายัน นั้นสำคัญชะไหนนะครับและ ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนในสไตล์โด่งสาธรผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ครับสวัสดีครับ